กินอย่างอร่อยอย่างมูมาม
พาโคตรพ่อโคตรแม่มากินตอบแทนบุญคุณบ้างเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะกินครึ่งชั่วโมงแล้วนานมากแล้วเนี่ย
บอลเหี้ยนะ ไม่เรียนนะเว้ย
อยากรับประทานของอร่อย น้ำพริกเบรกแตก ครัวซอง มาการอง ป๊อปคอร์น ทอฟฟี่เค้ก add ไลน์ ไอ ดี บ้านสมเล็กได้เลยนะครับ ส่งทั่วประเทศไทย มาแล้วตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี รายการอร่อยหลบใน ตอนนี้เรามีเสื้อขายแล้วนะจ๊ะ ใครอยากได้ไปใส่เท่ๆ สั่งได้ที่เพจอร่อยหลบในนะครับ
วันนี้พามึงมาแดกของอร่อย
ที่ไหน
เป็ดย่างพัฒนาการห้าสิบ
อ่าผมอยากกินเป็ดอยู่พอดีเลยพี่ผมผมเห็นพี่บ่นว่าอยากกินหมูแดงเหมือนกันนะนี่มีทั้งเป็ดทั้งหมูแดงเลยใช่ไหม
ทำไม มีทั้งเป็ดหมูแดงแต่ว่าเขาขึ้นเป็ดแต่ว่าที่มากินเนี่ยแรกๆ first impression คือมากินหมูแดงร้านนี้แล้วบอกเฮ้ยหมูแดงเมืองไทยที่แม่งมีรสชาติแบบฮ่องกงด้วยหรือก็เลยมากินร้านนี้
มันก็มันคืออยู่ซอยพัฒนาการห้าสิบพอดี
ถูกต้องรับรองว่าถ้าชอบเป็ดไม่ผิดหวังชอบหมูแดงไม่มีผิดหวัง
ได้ยินว่ามีคนแนะนำร้านนี้มาด้วยนี่พี่ใช่ไหม
พี่ตู
พี่ตูพี่ตูของเรานั่นเองนะครับ
พี่ตูนะครับไม่ใช่ลุงตู ลุงตูเขาคงจะกินดีกว่านี้แหละเออ แต่นี่พี่ตู่แล้วก็กินอาหารพื้นๆราคาเป็นชาวบ้านชาวบ้านแต่ว่าอร่อย
เฮ้ยตกลงร้านนี้ราคาชาวบ้านใช่ไหม
ชาวบ้านมาก นะ
ดีแล้วจะได้สบายกระเป๋าผม
ของกินมีเยอะไม่ใช่ไม่ใช่แต่เพราะเป็ดย่างหมูแดงนะเขามีอาหารตามสั่ง และคนสั่งเยอะด้วยแล้วถามอาหารตามสั่งนี่ราคาถูกแบบไม่น่าเชื่อ
เหรอ
เออ
อ่ะหิวแล้วไปเลยดีกว่า
ไป ผมเอาบะหมี่แห้งหมูแดงแล้วขอน้ำซุปนะครับแล้วก็ครับแล้วก็อะไรนะนี่ กุ้งกุ้งซีหมี่
อ่า งั้นผมเอาข้าวกะเพราเป็ดย่างแล้วกัน
ข้าวกะเพราเป็ดย่าง
ข้าวกะเพราเป็ดย่าง
ไข่ดาวไข่เจียวอะไรไหมครับ
ไข่ดาว
ได้เลยครับทั้งหมดสามอย่างก่อน
โอเคสามอย่างนี้ก็น่าจะอิ่ม
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับสั่งเพิ่มได้ถ้าไม่อิ่ม
ได้ครับ
ขอโทษนะครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ อาหารมาแล้วครับของผมนี่กะเพราเป็ดอาหารแนะนำของร้านเลยพี่สั่งอะไรอันนี้ผมเห็นบะหมี่หมูแดงร้านนี้หมูแดงนี่ ยังไม่ต้องลองกินดูรู้เลยว่าน่าจะแตกต่างจากร้านอื่น
เพราะว่าพี่พี่ตู่เขารู้ว่าเราชอบกินหมูแดงแบบสไตล์ฮ่องกงบอกมึงไม่ต้องไปถึงฮ่องกงถ้ากินหมูแดงสไตล์ฮ่องกงรสชาติฮ่องกงมาที่นี่เขาก็แนะนำมาร้านนี้
อ่า ไม่ต้องไปฮ่องกงมาพัฒนาการก็พอ
ทีเด็ดแล้วกินมาหลายทีแล้วไม่ผิดหวังอ่ะ
และอันนี้คือ
อันนี้คืออาหารตามสั่งปกติมาที่นี่ไม่เคยกินอาหารตามสั่งแต่ว่าเห็นลูกค้าสั่งเยอะเป็นอาหารสไตล์แนวจีนก็เลยสั่งแบบโอ้ยที่มีกุ้ง
อืม
แล้วก็มีเห็ด เห็ดอะไรวะเห็ดฟาง
อ่า
ของชอบอยู่แล้ว
งั้นเรารีบกินก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะหายร้อนซะหายร้อนแล้วเดี๋ยวไม่อร่อยครับ
อ่าลองพัดก่อน
โอเคผมกะเพราเป็ด กะเพราเป็ดเนี่ยมันเป็นเมนูแนะนำจริงๆมันยังไม่ต้องแนะนำเลยผมเห็นตั้งแต่หน้าร้านเขามีแขวนเป็ดเอาไว้เนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหเป็ดดีกว่า
อ่า
อ่ะมาเลย นี่เลยครับ
ร้านนี้บะหมี่เป็ดย่างเขาก็ทีเด็ดกินมาหมดแล้ว
อืม
ทีเด็ดเลยแหละ เผ็ดสิเผ็ดไหม
อืม ใช้ได้เอ้ยเผ็ดนิดหน่อยพี่
ปานกลาง
นิดหน่อย พอเผ็ดกินได้สบายมากมีเผ็ดแบบแสบๆลิ้นนิดนึง นี่กินพร้อมกับไข่ดาวหน่อย ผมชอบไข่ดาวแบบสุก อืม อร่อยมากพี่
อร่อยไหม
เป็ดอร่อยเลย แล้วก็แอบเห็นราคาตั้งแต่ตอนแรกแล้วหกสิบบาทเอง
ถูกไหมถ
ถูกูมากได้เป็ดเยอะมากนะครับหกสิบบาทเนี่ยนี่ถือว่าเยอะเลยนะ
ก ถูกถูกอ่ะ
โอเคถูกเลยถูกเลย
แล้วยิ่งถ้ากินแล้วรสชาติ
ดีเลย ผ่านเลยพี่โอเคเลยล่ะ ชอบมาก
เขาคงเอาเป็ดย่างในตู้ไปแล้วก็ไปผัดกะเพราใช่ไหม
ใช่
เข้าใจคิดนะไอ้ไอ้กะเพราเป็ด
อืม
เป็ดย่างเนี่ย ของผมเนี่ยนะเนี่ย ที่เห็นขนาดเนี้ยห้าสิบบาทเมนูห้าสิบบาทแล้วหมูแม่งชิ้นแบบ เนื้อเป็นเนื้อหนังเป็นหนังเดี๋ยวก่อนเอาแบบเน้นเน้นหมูแดงรสฮ่องกงชัดๆหนึ่งทีก่อน ไม่เคยกินบะหมี่หมูแดงไหนให้หมูแดงแบบ หนาขนาดนี้หืม มีหวานมีเค็มมีความหอมความนุ่มของ เนื้อหมูแดง เหมือนที่เราไปกินฮ่องกงเป๊ะ เอานี้ เอาแบบ เขาให้ เขาให้น้ำราด ข้าวหมูแดงมาด้วยเผื่อคนจะกินบางคนกินชอบราด จิ้มในนี้นะป๊าบนี่ นี่เอาช่ำๆไหนๆละนี่นี่เลย นี่เลยโอ้โหช่ำช่ำรัศมี ไม่เคยแดกเหมือนแบบนี้ลองดิ อืม อืม น้ำรสจัดถ้า
จิ้มหรือไม่จิ้มอะไรอร่อยกว่า
อร่อยทั้งคู่
ชอบอันไหนมากกว่าอร่อยทั้งคู่
นี่แบบธรรมชาติหมูแดงล้วนๆนี่แบบทำให้รสจัดขึ้นอีก นี่เลย ร้านนี้กินมาแล้วบอกหมูแดงนี่นะถ้าที่ไหนมีรสชาติใกล้เคียงฮ่องกงนะถ้าเป็นร้านข้างถนนแบบนี้นะ ช่วยบอกหน่อย น่าจะเข้ากันแล้วล่ะเอาละ
อย่าเพิ่งชิม
จัด อะไร
ผมไม่เคยลองบะหมี่ร้านนี้ขอผมสักนิดนึง
จัดไป
เออ
นี่นี่เอาผักไปด้วยผักก็ป่ะผักกินป่ะ
ขอบคุณครับ ผักด้วยผักด้วย
อ่า
เดี๋ยวได้ลอง
อ่าอันนี้ผมจัดก่อนเลยนะนี่นะโอ้โหนี่ หมูเป็นหมู บะหมี่เขาทำเองด้วย อือหือ อือหือ
โอ้โห กินอย่างอร่อยอย่างมูมาม
ยังไม่เคี้ยวก็อร่อยแล้ว
ใช่ไหม
อือหือ คือหมูแดงมัน ฮ่องกงไงงั้น
ใช่ไหมเดี๋ยวนะนี่คือครั้งแรกเลยที่ผมกินแบบที่พี่เล็กปรุงเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยรู้เลยว่าพี่เล็กกินรสไหน
อ่า อ่า อ่า
อันนี้พี่เล็กปรุงมานะครับ
อ่ารสเนี้ยประมาณนี้
รสนี้นะ
หานี่แดกเป็นตะเข้เลยเบอร์อย่าเพิ่งเกินเคี้ยวเคี้ยวให้ได้รสหมูก่อน
ยังไม่กิน ก็หมูแดงฮ่องกงแหละใช่
เออ ใช่ไหม
มันหอม
หอมนุ่มแล้วมีรสชาติในตัวถูกต้อง
อืม และมีรสชาติหวานๆในตัว
น้ำซุปแม่งก็กำลังดี เออ
อ่า หวานนิดๆหวานอ่อนๆแบบปลายลิ้นไม่ได้หวานมาก
ขอมซุปไปแดกที่บ้านทั้งถุงได้ไหมโอ้ยอร่อยมากไหนๆได้ละ ราดน้ำหมูแดงแม่งสักคำดิ โดนอ่ะ นั่งโดนทั้งสองอย่าง คนต้องการรสแบบจัดจ้านราดนี่ เออผมกินแบบนี้ผมชอบแบบ รสแบบ อ่อนๆนี่ก็อร่อยแม่งอร่อยสองอย่างอ่ะ พัดหยิบถ้วยแบ่งมาหน่อยเดี๋ยวแบ่งโกยซีหมี่ให้กินทั่วทั่วหน้ากันนะฮะ กินกันไปนี่เอาให้ครบให้กุ้งด้วยอ่ะให้กุ้งด้วย เดี๋ยวจัดให้ โอ้โหดูดูดีไหมดูดีมีสกุลรุนช่องคลอด อืมอืม อ่ะ
อ่าผมผมนะ
อ่ะพัดให้พัดจัดก่อน
กุ้งซีหมี่เมนูที่พี่เล็กสั่งอ่าไหนลองผมไม่ปรุงอยู่แล้วผมปกติกินอะไรไม่ค่อยปรุง อ่าเส้นก่อน อืม ลงร้อน โอเค
โอ้โห
ไม่ต้องปรุงก็ได้
ไม่ต้องปรุงเลยไม่ได้เลยไม่ต้องปรุงได้เลยถึงอันนี้ขอชิมบ้างไม่เคยมาร้านนี้ไม่เคยกินเหมือนกันนี่ลองเลยนี่แค่นี้พอ นี่นะ ขอเห็ดอีกหน่อยไม่ปรุงเหมือนกัน จัดเลยนะ อือหือ
เป็นไงพี่
ยังไม่ยังเคี้ยวได้เลย
ใช่เลยไหมละลายเลยฮะ
เหมือนมึงไปแดกเหลาอะ
คล่องคอ
แต่แต่ราคา
ราคาชาวบ้าน
ราคาข้างถนน
ราคาข้างทาง
เดี๋ยวขอกุ้งสักตัวมีกุ้งกรอบ อือหือ มาเถอะ
คุ้มอ่ะ
พาโคตรพ่อโคตรแม่มากิน <laughs> ตอบแทนบุญคุณบ้างเขาเลี้ยงมาแล้วก็เด็ก โดน
รายกงรายการไม่ถ่ายแล้วหิวไม่ไหวแล้วจะจะโซยแล้ว ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะกินครึ่งชั่วโมงแล้วนานมากแล้วเนี่ยปากเล็กก็แบบเนี้ย
บ่นเรื่อยนะ มึงเรียนนะเว้ย เย่แล้วไง
ทำไม
กูรีวิวมึงแดกไม่
ก็ผมหิวและอีกอย่างหนึ่งแม่งอร่อยด้วย
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจานให้ดูดูมันแดกดิแม่งแดกไม่เผื่อหมาข้างถนนเลยดูมันดูมัน โอ้แสดงว่าอร่อยจริง
อร่อยอร่อยอร่อย
แสดงว่าอร่อยจริง
ในขณะที่พี่เล็กกำลังรีวิวและกินยังไม่ถึงครึ่งชาม ผมหมดแล้ว
โอ้โห กินนี่แม่งอร่อยหมดแล้วไอ้พวกนี้ไม่เคยกินเลย
อ๋อปกติปกติพี่มากินแต่บะหมี่เออ
แม่งอร่อย บะหมี่ไม่ไม่ทั้งเป็ดทั้งหมูแดงอ่ะจะเล่นสองอย่างแล้วกินที่นี้ก็อร่อยทีนี้เรารู้ว่าอาหารตามสั่งเขาเยอะมาก
เขาเป็นอาหารคล้ายๆอาหารเหลาขึ้นแบบภัตตาคารโรงแรมอะไรประมาณนี้แต่ว่าร้านข้างทาง
กีตากล้องเราบอกอยากแดก
อยากกินตุ๋นเยื่อไผ่
ตุ๋นเยื่อไผ่ บอกกูแดกไม่ไหวแล้วแต่ผมคิดว่าเนี่ยจากการที่เขาทำนี่อร่อยเนี่ยคิดว่าพวกเนี้ยแม่งอร่อยหมดแน่
น่าจะอร่อยแหละ เมื่อกี้ผมไม่ดูราคาแล้วเท่าไหร่รู้ป่ะพี่ สี่สิบบาท
เนี่ย
เออสี่สิบบาทตุ๋นเยื่อไผ่ใช่สี่สิบบาท
ตุ๋นเยื่อไผ่เหรอ ท้าเลยนะ เอฟ ซี ของรายการอร่อยหลบในนะท้าให้มากินร้านนี้ ดูดูเหมือนเมนูจะแพงแต่แม่งไม่แพงแล้วเสือกเสือกอร่อยอีก
อืมไม่ไม่แพง
ด่าเจ้าของร้านแม่งดีไหมวะเนี่ย
ให้เยอะด้วย
ฮะ
ให้เยอะด้วยเออหกสิบบาท
เออโอ้ยที่มีคุณไปกินนะแม่งจะมีแต่ร้านอาหารพวกออกไปภัตตาคารไปกินเงี้ยต้องมีร้อยขึ้นแน่ๆอยู่แล้ว
เออ
นี่หกสิบบาท
เนี่ยเป็ดก็หกสิบบาท
โอ้โห
ถูกถูก
โคตรถูก เอฟ ซี รายการอร่อยหลบในถ้าอยากแดกอุ๊ยขออภัย ถ้าอยากรับประทานของอร่อยอาหารริมทางที่ถูกมาที่ร้านเป็ดย่างพัฒนาการห้าสิบนะครับอร่อยทุกอย่างแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไม่ว่าชอบหรือไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งนี่เสื้อรายการนี่สั่งกันเหลือเกิน เอฟ ซี สั่งกันเหลือเกินเราทำมาเป็นร้อยร้อยตัว <laughs> ยังเหลืออีกเยอะสามร้อยห้าสิบส่งถึงห้องนอน แค่นี้นะรู้เรื่อง โกครับร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีตรงนี้ที่เดียวเลยใช่ไหม
ครับ ครับครับครับ
มีสาขาอื่นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับครับ
เปิดถึงกี่โมง
หกโมงเช้าถึงสามทุ่ม
ทุกวัน
ทุกวัน
ไม่มีวันหยุด
พฤหัสที่สองกับที่สี่ของเดือน
พฤหัสที่สองที่ที่สี่ของเดือนไม่ต้องมานะมาแล้วไม่มีให้แดกเออรู้เรื่องครับผม โคตรอร่อยอ่ะ <laughs> ตั้งแต่เห็นมานะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นข้าวหน้าเป็ดดูดิ โคตรน่าแดกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพี่อย่าไปรบกวนแขกเขาเดี๋ยวก็โดนแขกกระทืบหรอกพี่
ไม่เป็นไรหรอกพูดบะหูถ้าทางหูเขาไม่ดี
เออไม่ใช่แล้วมั้ง
เห็นว่ามันน่ากินผมก็เลยแบบขอดูนิดนึง เห็นไหมที่ตาตาตาขวางแล้วกูไม่อยู่แล้วไปดีกว่า ทนไม่ไหวแล้วสติกเกอร์อาจารย์คงหมอผีที่เก่งที่สุดในประเทศไทย รีบอุดหนุนเดี๋ยวนี้เลยอย่างนั้นไม่ได้ยินเสียงหัวเราะจะบอกให้ <laughs> จัดไปรออะไรไม่ทราบ